สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม เหมือนเดิมครับวันนี้มะม่วงช่วงนี้มะม่วงออกเยอะแล้วก็เลยพามาดูมะม่วง คลิปที่แล้วทำมะม่วง น้ำดอกไม้มันลูกใหญ่ๆเนาะ แต่เห็นมีหลายท่านบอกว่าน้ำดอกไม้เบอร์สี่กินกับข้าวเหนียวอร่อย แล้วก็น้ำดอกไม้สีทองก็สีสวยเนาะเนี่ยผมมีน้ำดอกไม้สีทองอันนี้เบอร์สี่ ใช่ปะ เนี่ยเราไม่ต้องขัดเราไม่ต้องเอาไปเตรียมไปขัดอะไรก่อนนะให้ดูอย่างนี้เลยจากต้นมาสดๆอย่างเงี้ยเผื่อใครสนใจพันธุ์เนาะต้องว่า ให้มันดูเรียวๆอย่างเงี้ยปกติต้องเอาไปล้างก่อนมันมันถึงจะหมดคาวแล้วมันจะยิ่งสวยเนาะแต่เนี้ยเพิ่งดัดเพิ่งเด็ดมาเลยเมื่อกี้นี่เลยเดี๋ยวพามาดูกันเนาะว่ารสชาติเป็นยังไงลูกสุกของสองพันนี้น่าจะไม่มี อันนี้อะไรเอ่ย อ๋ออันนี้มีแก้วขมิ้นแล้วก็ นี่คลิปนี้รวมเลย สี่ห้าสายพันธุ์เนี่ย แล้วก็ อาร์ ทู อี ทู อันนี้ผมเห็นทางจีนเนาะ ในคลิปใน TikTok อ่ะเขารอให้สุกอ่ะแล้วเขาปอกแบบ เหมือนผ่าสี่อ่ะแล้วก็ดึงลอกเปลือกออกเดี๋ยวรอที่บ้านก่อนที่บ้านมีต้นหนึ่ง สุกเมื่อไหร่จะไปทำคลิปใต้ต้นอย่างนั้นนะ น่ากินมากพันธุ์นี้เนาะแล้วก็ มะม่วงเนี่ยตอนนี้มันหลายสายพันธุ์มากเลยในตลาดนะต้องอยากแนะนำว่า ถ้าใครจะซื้อจะหาพันธุ์นะเนาะแนะนำให้ อ่าหาจากแหล่งที่มาที่มันเชื่อถือได้เพราะว่าไม่ว่าต้นไม้ประเภทไหนก็แล้วแต่นะปลูกไปแล้วสองปีสามปีเราเราถึงจะได้ผลผลิตอะ แล้ววันหนึ่งที่เราสั่งมาแล้วมันมันไม่ไม่ตรงสายพันธุ์ที่เราต้องการเนี่ยกว่าจะรู้ตัวมันก็นานนะต้องเลยอยากแนะนำเนาะว่าใครอยากได้พันธุ์มะม่วงพันธุ์ผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะแนะนำให้หาจากแหล่งที่มาก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้มาชิมให้ดูแต่อันนี้แม่งเปรี้ยวมากอะชิมได้เท่าที่ชิมแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้ดูว่ามันมีพันธุ์ไหนรสชาติหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็เนื้อสัมผัสเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยวตามมาดูกันครับ เริ่ม เริ่มจากนี่เลยดีกว่า น้ำดอกไม้สีทอง ลูกสวยอะลูกสวยมากเลยอะเนี่ยผมผมยื่นให้ดู เห็นไหมกล้องโฟกัสปะ คือสีสีเหลืองนวลเลยอะยิ่งห่อยิ่งสวยอะ นี่คือเขาห่อมาเนาะอันนี้น้ำดอกไม้เบอร์สี่ อ่ามันจะต่างกันอย่างนี้ น้ำดอกไม้เบอร์สี่อ่ะก่อนสุกเขาจะเขียว เขาจะเขียวเนาะใกล้สุกใกล้แก่แล้วเขาถึงจะออกเหลืองแต่ถ้าน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยออกมามันก็เหลืองเลย อ่าชาวสวนจึงไม่นิยมปลูกเพราะว่า ขโมยอ่ะมันเข้าใจผิดว่ามันแก่แล้วพออ่อนๆอ่ะพวกเด็ดไปหมดเลย เนี่ยให้ดูความแตกต่างอ่ะเดี๋ยว ปอกให้ดูทีละลูกเลยดีกว่า นี่น้ำดอกไม้เบอร์สี่ ขออนุญาตล้างนิดนึงยาง เรียวๆสดๆนี่แหละมียางก็บอกมียาง เดี๋ยวชิมด้วย วันนี้ไม่มีเครื่องจิ้มอะไรทั้งนั้นเอาเพียวๆอย่างเงี้ย นี่เบอร์สี่นะ แต่สีอะสีก็นวลเลยเหลืองสวยนวลเหมือนกันนี่ถ้าขัดสะอาดสะอาดก็สวยเหมือนกัน อันนี้คือเก็บมาจากใต้ต้นเลยยังไม่ได้ล้างเลย โหแต่ความ คือมันปอกง่ายมากเหมือนไม่มีเสี้ยนเลย คือกินดิบก็แซ่บมากเลยใช่ป่ะครับอันเนี้ย คือต้อมอ่ะต้อมบอกงี้เลยว่า ต้อมอ่ะเป็นคนไม่ชอบผลไม้ที่แบบมันเปรี้ยวจัดๆอ่ะฟันต้อมไม่ไม่ค่อยดีแล้วเวลากินอะไรพวกเนี้ยแซ่บๆนะ เสียวฟันฟันมันก่อนแต่อยากให้นี่เนี่ย อันนี้น้ำดอกไม้เบอร์สี่ ปกติแล้วเขาจะไปบ่มให้สุกเนาะชิมก่อน หืม เปรี้ยวนะแต่ไม่ได้เปรี้ยวโดดเหมือน เหมือนพวกเบาใต้อะ แล้วเนื้อแน่นมากอะเนี่ยผมอยากให้ดูเนื้อ นะเห็นไหม โฟกัสเนื้อ แน่นแน่นคือสับไปเนี่ยความแน่นของมันทำให้แบบ เหมือนเนื้อแตกอะเห็นไหมเป็นรอยแตกตรงนี้นะ ใช้ได้ คือมันไม่ได้เปรี้ยวเกินไปอ่ะมันโหถ้าจิ้มกับพริกกงพริกเกลือเนี่ย ใช้ได้เลยนะ ชิมก่อน แต่มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็เริ่มจะมีความหวานแล้วนะเหมือนมันแก่จัดแล้วเนาะ อืม ก็ไม่ได้เปรี้ยวถึงขั้นแบบกินไม่ได้นะ อืมสดชื่นเลย เนื้อแน่นมาก พันธุ์เนี้ยเนาะเวลาสุกอ่ะเขานิยม อ่ากินกับพวกข้าวเหนียวมูน มีแต่คนบอกว่าเบอร์เนี้ยสุดยอดแล้ว อืม นี่ขยันขนาดยังไม่สุกนะ วันนี้กินเงินให้เป็นมะม่วงมาเลย ทุกสายพันธุ์ที่เอามาให้ดูนะมีต้นพันธุ์จำหน่ายนะครับ จะเรียกว่าต้องมาทำคลิปขายของก็ได้คืออยากให้พี่ๆเนาะ ที่ชอบปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้ได้ได้สายพันธุ์ที่ดีตรงสายพันธุ์ไม่ใช่ว่าสั่งมะม่วงพันธุ์นี้มาปลูกไปเป็นมะม่วงอะไรก็ไม่รู้เพราะมันใช้ระยะเวลานาน ปีถึงสองปีถึงจะติดผลอย่างเงี้ย มะม่วงปีหนึ่งก็ติดผลเนาะ เราอาจจะลองเทสไว้น้อยๆก่อนก็ได้แต่ยังไม่แนะนำให้ไว้เยอะๆเนาะให้ดูจากความสมบูรณ์ของต้นด้วย อ่ะเดี๋ยวลอง น้ำดอกไม้เบอร์สี่ เฮ้ยน้ำดอกไม้สีทอง สีสวยมากอะดูดิ คือลูกใหญ่ๆอะไม่อยากผ่าเลยอยากเอาไป เขาเรียกอะไรไปบ่มให้มันสุกก่อนอะดูไหมสวยไหม สวยจริงๆอ้าวยาง มียางก็บอกมียางเนาะเดี๋ยวล้างนิดนึง คืออยากเอามาชิมให้พี่ๆดูอะว่า มันข้างในมันเป็นยังไงคือเรื่องเรื่องความอร่อยรสชาติเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรรสนิยมส่วนตัว ต้อมอาจจะบอกว่าอร่อยพี่บางท่านอาจจะคิดว่าไม่อร่อยอันนี้ต้องลองชิมแต่ต้อมให้ดูทางกายภาพก่อนว่าลูกสีสันผลมันเป็นยังไงแล้วก็พันธุ์ที่เราจำหน่ายเนี่ยมันเป็นพันธุ์แท้ๆจริงๆสีสวยสวยนะ เนี่ยเนาะเอาเอาไปขัดสกอตไบรท์หน่อยหนึ่งโชว์ได้เลย แก่แล้วด้วย เออมันสมชื่อเลย น้ำดอกไม้สีทองมันก็สีทองจริงๆดูดิ อืม คือขนาดเปลือกเขายังเนี่ย รอยเปลือกข้างในยังเป็นสีเหลืองนวลอย่างนี้เลยนะ สวยจริง สวยจริงสวยจังดูดิ เปลือกก็สวยอะไปขัดขัดหน่อยนะ เดี๋ยวขอล้างนิดนึง อันไหนยางเยอะก็บอกมียางเยอะเนี่ย เปรี้ยวไหม เอาลองเฉาะก่อนดีกว่าตอนแรกว่าจะกัดทั้งลูกเลยให้ดูความกรอบก่อน โห คือเอามีดแตะ เอามีดแตะมันเปาะเลยใช่ไหม ฮะ ฟังเสียงก็กรอบแล้วเดี๋ยวลองชิม น้ำดอกไม้สีทองนะ หืม ไม่ค่อยเปรี้ยวอ่ะ เอออร่อยอ่ะ เนื้อเขาจะละเอียดกว่าแก้วขมิ้น ต้องว่าเริ่มแก่จัดแล้ว นี่เอาไปบ่มหน่อยวันสองวันสุกแล้วเนี่ย หืม กรอบมาก ต้องเคี้ยวอย่างเงี้ยเพราะฟันต้องไม่ค่อยดี หืม อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ คือมันก็ไม่ได้แบบมันหวานเหมือนมะม่วงมันเลยนะ แต่กินได้อ่ะเดี๋ยวอันนี้ต้องฉีกนะเห็นไหม เห็นเนื้อด้านในไหม อ๋อ เห็นไหมเห็นเนื้อด้านในปะ มันจะมีความกรอบแบบเป็นเส้นๆเลยอ่ะ มันมีเสี้ยน เบอร์สี่ก็กรอบไอ้สีทองก็กรอบ เนื้อมันแน่นมากเลยอ่ะ
ปลาหวานไม่อร่อยแล้ว
เนี่ยขนาดต้อมไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ชอบกินเปรี้ยวนะ แต่ใครชอบรสรสจัดนะแนะนำให้เก็บอ่อนกว่านี้ หรือไม่ไปพวกเบาใต้อะไรพวกนี้เลยเนาะ อืม
ใต้เปรี้ยวมาก
อืม เรื่องรสสัมผัส ลูกสีสันเนี่ยอันนี้พอแนะนำได้ว่า มีความกรอบ ไม่กรอบแข็งด้วย กรอบแบบชูๆเนาะแต่เรื่องรสชาติเนี่ยแล้วแต่คนชอบเลยอันนี้ออกจะออกแบบ เปรี้ยวเกือบจะหวานแล้วอ่ะ อืม ต้องกินได้อ่ะ อ่ะมาแก้วขมิ้น แก้วขมิ้นนี่ก็เพิ่งเด็ดมาเลยนะมีพันธุ์จำหน่ายนะ มะม่วงทุกสายพันธุ์เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ติดต่อเข้ามาได้ใครอยากซื้อจำนวนเยอะๆไปปลูกแบบสิบไร่ห้าไร่สองไร่อะไรเงี้ย ติดต่อร้านอุ้ยพันไม้นะเบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดแปดสามเนาะ นี่แก้วขมิ้นแก้วขมิ้น ให้ดูแก้วขมิ้น คือสีเขาอะจะจัดกว่า ข้างในนี่เหลืองเลย ถ้าแก่จะจัดก็จะเหลือง ถ้าแก่ไม่จัดก็เหลืองเฉยๆ <laughs> เฉาะเฉาะ นะ สีสีจะเข้มกว่าน้ำดอกไม้สีทองน้ำดอกไม้เบอร์สี่นะ แต่เนี้ยแซ่บจริงโอ้ย อันนี้ต้องพริกเกลือละ สาวๆเนาะนิยมจิ้มพริกเกลือน้ำปลาหวานอะไรพวกนี้สำหรับแก้วขมิ้น เพราะว่าต้องไม่ไหวเดี๋ยวฟัน เนี่ยเนาะ ดูมีความกรอบแต่เนื้อจะหยาบกว่าพวกน้ำดอกไม้เบอร์สี่กับน้ำดอกไม้สีทองน้ำดอกไม้มันนะเนาะ เทียบไปดู มันจะมีความหยาบกว่านะ กับดอกน้ำดอกไม้เบอร์สี่ก็ได้ คือน้ำดอกไม้เบอร์สี่กับน้ำดอกไม้สีทองมีความละเอียดของเนื้อ กินแล้วกรอบแบบ กรอบนุ่มอ่ะ แล้วก็ อี ทู อาร์ ทู จริงๆ อี ทู อาร์ ทู เนี่ยต้อมแนะนำให้กินสุกนะ <coughs> เท่าที่ดูจากคลิป ใน TikTok นะโหเวลาสุกอะมันแดงแป๊ดเลยแล้วก็ ฝานแล้วก็ปอกเปลือกแบบเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอให้สุกก่อนเดี๋ยวเรามาทำให้ดูเนาะ ผ่าเลยไม่ต้องเสียดาย อยากให้เห็นเนื้อใน ล้างหน่อย ฮะ อี ทู เนี่ยนะ ต้องผ่าอย่างนี้เลยว่ะให้ดูครึ่งลูกให้ดูความใหญ่ของเนื้อ อืม ไม่ใช่ว่าเอามากินทิ้งกินขว้างโชว์นะครับแต่แค่อยากให้พี่ๆเนาะที่สายหาสายพันธุ์อยู่อะได้เห็นว่าลูกจริงๆก่อนตัดสินใจซื้อมันเป็นยังไง นี่ ดูความหนาของเนื้อนะเมล็ดนิดเดียวหนาแบบ โห แน่นเลยอะ ล้างหน่อยชิมต้องชิมทุกอันปอกแล้วอะ อันนี้ไม่ปอกเปลือกละกินจากข้างในเลย หมดแล้วฟันเสียวหมดแล้ว เปรี้ยวเลย อี ทู แต่สุกแล้วหวาน ตกหวานอร่อยกินดิบเนื้อแข็ง เนื้อแข็งนะแต่ลูกสวยดูนะ แล้วเนื้อโคตรเยอะ เนี่ยเนาะตรงนี้ก็มีให้ดูหนึ่งสองสามสี่สายพันธุ์เนาะจริงๆแล้วที่นี่มี มะม่วงแทบจะทุกสายพันธุ์เนาะกิ่งพันธุ์แบบลงกล่องไซส์นี้ ต้องให้ดู ไซส์นี้นะ ไม้สวยๆไม้แข็งแรงนะเป็นไม้ทาบ มะม่วงเนี่ยเป็นไม้ทาบต่อเป็นแก้วขมิ้นหรือโชคอนันต์เนาะที่ที่เขานิยมใช้ต่อมาแล้วก็มาทาบ กับกิ่งพันธุ์ดี ไอ้ตรงเนี้ยลงปลูกไปสักเดือนหนึ่งก็กรีดเอาพลาสติกตรงนี้ออกนะถ้าไม่กรีดแล้วต้นมันจะคลอดแล้วเวลาโดนลมหนักๆมันจะหักได้ต้องกันแนะนำว่าให้ให้เอาพลาสติกตรงนี้ออก โอเคครับก็พามาดูเนาะสำหรับมะม่วงมะม่วงบ้านเราเนี่ยมันเยอะมากแล้วมันมีสายพันธุ์จากต่างประเทศมาด้วยไม่ว่าจะเป็นอย่างสายพันธุ์โบราณ อ่า ที่แบบว่ามะม่วงมันที่อร่อยนะที่อร่อยแบบ อ่าที่ที่แบบต้อมชอบเลยคือก็จะมีมันขุนศรีเขียวเสวย มันสารยาอะไรพวกนี้เนาะแต่ความความคิดเห็นส่วนตัวนะมันขุนศรีนั่นเมื่อก่อนนะต้อมชอบกินเขียวเสวยที่แบบเกือบสุกอะข้างในมันจะเหลืองแล้วแต่ข้างนอกมันยังกรอบๆเหมือนเหมือนม่วงอ่าเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้มันอะคือข้างข้างนอกมันยังยังกรอบอยู่ข้างในมันเริ่มนิ่มแล้วอร่อยข้างในมันจะเหลืองๆอร่อยอันนี้ชอบเลยอร่อยมาก ไอตัวมันมันขุนศรีเนี่ย จะมีความเหมือน รสชาติเนี่ยอาอาจจะไม่จัดเท่าเขียวเสวยแต่ รสชาติดีอะรสชาติดีแต่ที่ ที่เป็นตัวชูของเขาเลยเนี่ยมันขุนศรีอะตัวเนื้อกรอบกรอบมากอะเหมือนให้เทียบกันเหมือนเรากินกินอะไรเดียกินฝรั่งกับกินสาลี่อะสาลี่ที่เราปอกแล้วลูกข้างในมันจะขาวๆน้ำฉ่ำๆนะ เออมันขุนศรีมันจะกรอบกว่ามะม่วงทุกสายพันธุ์ไม่ใช่ว่าเนื้อเป็นสาลี่นะไม่ใช่นะแต่ให้เปรียบเทียบให้ดูว่าความแข็งความกรอบนะถ้าอย่างพวกนี้นะอย่างพวกนี้ถ้าให้เทียบเลเวลของความกรอบนะมันขุนศรีกรอบกว่าเยอะอร่อยก็ ทางต้อมเนาะจัดจำหน่าย ไม้ออนไลน์เนาะพร้อมส่งถึงหน้าบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ต้องโอนก่อนด้วยแพ็คอย่างดีเสียหายระหว่างขนส่งต้อมเคลมให้ทุกท่าน อ่าแล้วก็ ใครสนใจมะม่วงพันธุ์ไหนติดต่อเข้ามาได้มีเกือบทุกสายพันธุ์เนาะแต่ที่เน้นๆที่ต้อมที่ต้อมชิมแล้วต้อมคิดว่ามันโอเคนะก็จะมี มะม่วงมันเลยก็มันขุนศรี แล้วก็จะมาพวกน้ำดอกไม้มันน้ำดอกไม้สีทองน้ำดอกไม้เบอร์สี่น้ำดอกไม้ม่วง แดงจักรพรรดิเอ่อพวกที่ลูกสวยๆสีสันสวยๆเนี่ยก็จะไปทางแดงจักรพรรดิ อี ทู อาร์ ทู เอ่อแล้วก็เขียวสามรส เขียวสามรส แต่เขียวสามรสในต้นใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีไซส์แบบส่งกล่องได้ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำหน้าช่องอีกทีเนาะใครสนใจในพันไม้ออนไลน์เนาะเก็บเงินปลายทางรอรับหน้าบ้านเลยไม่ต้องจ่ายก่อนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรต้อมเนาะศูนย์ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 add ไลน์มาก็ได้ครับแล้วก็ต้อมมีเพจ Facebook เนาะชื่อพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองชื่อเดียวกับช่องเลย หรือคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปก็ได้ต้อมเห็นเดี๋ยวต้อม เข้าไปทักกันเนาะใครสนใจพันไม้เนาะคืออยากแนะนำแหล่งพันธุ์ที่ พันธุ์แท้พันธุ์ดีพันธุ์ตรงพันธุ์ที่ตรงสายพันธุ์อ่ะไม่ได้ไปปลูกแล้วไปเป็นไปกลายเป็นอย่างอื่นเนาะตอนนี้ต้อมก็ทำพร้อมเสิร์ฟสำหรับพี่ๆที่ต้องการพันธุ์ไม้แล้วไม่ไม่สะดวกเดินทางพร้อมส่งถึงหน้าบ้านกันอีกครั้งเนาะใครสนใจสำหรับพันไม้ออนไลน์ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะ add ไลน์ก็ได้โทรมาก็ได้ inbox ไว้ก็ได้คอมเมนต์ไว้ก็ได้แทบจะตอนนี้มีทุกช่องทางแล้วแล้วก็ณตอนนี้เราส่งทุกวันมีบริการส่งทุกวันส่งส่งทุกวันแต่แท็กได้ ของถึงไหนแล้ว พี่ๆท่านใดแบบไม่ค่อยอยู่บ้านทางขนส่งจะโทรนัดวันเวลาในการเข้าส่งก่อนถ้าของถึงปลายทางแล้วเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้พามาแนะนำ เจ้ามะม่วงเนาะทุกสายพันธุ์อยากให้เห็นว่าหน้าตารสชาติไอเรื่องรสชาติเนี่ยอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะอาจจะต้องตัดสินกันอีกทีแต่เรื่องหน้าตารสสัมผัสกิ่งพันธุ์คุณภาพเนี่ยต้องพามาดูเผื่อใครต้องการอยู่เนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ